ต่อไปเชิญท่านสฤษดิ์พงษ์ตามด้วยท่านพิชาติ ธีรสวัสดิ์ชัยครับ
ครับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพผมสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้องสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกระบี่พรรคภูมิใจไทยเขต2ครับ ผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากท่านผู้ใหญ่กนกพันธ์ดำรงอ่องตระกูลหมู่ที่3นะครับในตำบลเกาะศรีบอยาอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ในเรื่องของพี่น้องประชาชน400กว่าครัวเรือนนะครับ ขาดแหล่งน้ำซึ่งในพื้นที่เกาะศรีบอยานั้นเนี่ยครับมีแต่การใช้น้ำบาดาลและก็มีพื้นที่ว่างอยู่272ไร่โดยประมาณนะครับซึ่ง พี่น้องประชาชนก็ลำบากในเรื่องของน้ำดื่มน้ำใช้นะครับก็ขอฝากไปยังกรมโยธาธิการนะครับในเรื่องของการไปสำรวจพื้นที่ในเรื่องของการขุดสระเพื่อที่จะสำรองในเรื่องของน้ำกินน้ำใช้ให้กับพี่น้องตำบลเกาะศรีบอยาในหมู่ที่3หมู่ที่2หมู่ที่5ด้วย เรื่องที่2ครับท่านประธานครับผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ท่านสมชายหานปฏิมากรนะครับและก็หอการค้าจังหวัดกระบี่ได้พูดคุยกับท่านประธานหอการค้าจังหวัดกระบี่ว่าในเขตพื้นที่จังหวัดกระบี่นั้นนะครับมีเขตอุทยานการท่องเที่ยวหลายหลายแห่งด้วยกันนะครับก็เพื่อที่จะให้การท่องเที่ยวในส่วนของคนไทยนะครับซึ่งเก็บค่าท่องเที่ยวคนละ200บาทต่างชาติ400บาทก็ขอให้ยกเว้นในเรื่องของการ เก็บค่าขึ้นเกาะนะครับ เป็นการชั่วคราวเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยว เรื่องที่3ครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ได้งบจากกรมการท่องเที่ยวและก็งบกลุ่มจังหวัดสร้างอาคารประชาสัมพันธ์714ที่หน้าอบจ.จังหวัดกระบี่ซึ่งกรมธนารักษ์ได้ดูแลและปัจจุบันนี้กรมธนารักษ์ไม่ได้มอบหมายให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ใช้อาคารทำให้แหล่งท่องเที่ยวโครงการสถานที่ของเรือลันตานะครับซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่จะต้องผ่าน อาคารประชาสัมพันธ์ซึ่งกรมธนารักษ์เนี่ยครับได้ดูแลอยู่เนี่ยครับไม่สามารถที่จะเข้าไปชมได้อันนี้ก็ฝากกรมธนารักษ์นะครับได้ทบทวนและก็ดูเพื่อที่จะให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ได้ใช้โครงการนี้ด้วยขอบคุณครับ